สวัสดีครับ พบกับ Test on Track ครับ โดยนิตยสาร Riding และผมเขมรัตน์สุธรรมวาทนะครับ วันนี้มารับหน้าที่ทดสอบรถแข่งนะครับของนักแข่งชื่อดังนะครับ คนหนึ่งซึ่งเชื่อว่าแฟนๆ ความเร็วทางเรียบเนี่ย ต้องรู้จักกันแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นนักแข่งที่สามารถสร้างผลงานได้ตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับ เขาก็คือ อนุชา นาคเจริญศรีครับ เดี๋ยวไปพบกับเขาครับ
สวัสดีครับ ผมอนุชา นาคเจริญศรีครับสังกัดทีม Honda Performance ตอน Racing วาย เอส ครับ รถแข่งของผมใช้เป็น CBR สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ได้ทำตามปรับแต่งตามกติกาที่เราเขาได้กำหนดไว้นะครับว่ามีปรับแต่งอะไรได้บ้างอย่างเช่นแฮนด์โช้ค นะครับระบบไฟก็เปลี่ยนกล่องไฟได้นะฮะยางก็เป็นยางที่ผลิตภายในประเทศ ครับผมโช้คหลังก็ใช้เป็นของ วาย เอส นะครับโช้คหน้าก็ได้ปรับเซตใหม่ แล้วก็มีภายนอกก็ทั่วไปครับมีสเตอร์ที่เราต้องเปลี่ยนนะฮะที่ให้เข้ากับการแข่งขันในสนามครับผม ผลงานปีที่แล้วนะครับที่แข่งกันเสร็จมาก็ได้เป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับในรุ่น Moto ทรี Production นะครับก็ถือว่าเป็นปีที่สามนะครับที่ได้เป็นแชมป์ประเทศไทยในรุ่นนี้ก็รู้สึกภูมิใจครับขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ เอ พี Honda นะครับแล้วก็บริษัท วาย เอส นะครับแล้วก็บริษัท ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี นะครับที่สนับสนุนมา เป็นอย่างดีมาทุกปีนะครับแล้วก็หวังว่าปีนี้จะทำให้ผลงานดีกว่าเดิมครับผม
ครับก็ได้ยินเรื่องราวของรถคันนี้ไปแล้วนะครับ ก็อันนี้มาถึง ในส่วนของตัวผมเองนะครับ ซึ่งรับหน้าที่เป็นนักทดสอบ การขับขี่รถคันนี้ ต้องบอกว่า feeling ของการขี่เนี่ยจะเป็นในลักษณะของหน้าสูงท้ายต่ำนะครับ ซึ่งรถในแนวนี้ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่ามันจะทำให้เป็นรถที่ เลี้ยวยากนะครับ แต่ คันนี้ต่างออกไปครับ ความรู้สึกในการขับขี่ control ในการบังคับเลี้ยวเนี่ย กลับง่ายแล้วก็เบาแรงมากๆนะครับ ในขณะที่ ในช่วงของลำตัวและการนั่งเนี่ยมันไม่ได้ผิดธรรมชาติ ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นนะครับ รถคันนี้ ได้ถูกเซตมา สำหรับการขี่สองสนามนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Thailand Circuit นครชัยศรีครับ ซึ่งสนาม ค่อนข้างจะสั้นแล้วก็มีโค้งแคบเยอะนะครับ ตรงนี้ครับนักแข่งให้เหตุผลในการปรับเซตเครื่องยนต์ว่า ต้องการนะครับกำลังในช่วงต้นหรือแรงบิดในการพุ่งทะยานออกจากโค้งแคบๆนะครับ อาศัยไว้ในช่วงของการชิงออกโค้งทำให้เขาปรับเซตรถคันนี้ด้วยการใช้เกียร์เพียงแค่ ห้า เกียร์ในการขับขี่สำหรับสนาม Thailand Circuit ครับสำหรับงานช่วงล่างรถคันนี้ได้รับการปรับเซตโดยทีมงานจาก วาย เอส เอส นะครับทั้งช็อคอัพหน้าซึ่งเป็นเดิมปรับแต่งนะครับ แล้วก็ช็อคหลังนะครับซึ่งใช้เป็นของ วาย เอส เอส ทั้งตัวเลยนะครับ ร่วมกับ ประสิทธิภาพในการยึดเกาะของยาง ไอ อาร์ ซี ไอ แซด อาร์ นะครับซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยพอมาจับคู่ผสมผสานแล้วต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ ให้เสถียรภาพในการขี่ถือว่าไว้ใจได้ของเล่นอีกชิ้นหนึ่งซึ่งเห็นว่าแปลกตาในส่วนของหน้ารถนะครับก็คือจะมีเป็นอุปกรณ์ช่วยจับเวลานะครับซึ่ง อนุชาเขาค่อนข้างจะละเอียดนะครับในการปรูฟเรื่องเวลาของตัวเองในแต่ละ session ของสนามฉะนั้นนอกจากทางพี่เลี้ยงทีมงานที่จะช่วยในการจับเวลาต่อรอบแล้วเขาก็ยังมีในส่วนของการพัฒนาตัวเองผ่านทางด้านของการจับเวลาในแต่ละส่วนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเครื่องช่วยจับเวลาตัวนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้นักแข่งเนี่ยสามารถพัฒนาและก็สามารถรู้จุดเด่นจุดด้อยในแต่ละแต่ละจุดของสนามได้ด้วยตัวเองง่ายๆครับ แต่ละคนก็จะมีลักษณะการปรับแต่งที่พิเศษแตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับรถ คันนี้นะครับของอนุชานาคเจริญศรีเนี่ยจะมีความต่างจากคันอื่นก็ตรงที่ว่าเขาจะมี การเสริมนะครับในส่วนของแฮนด์ด้านขวานะครับเป็นเสริมให้มันนูนขึ้นมานะครับเพื่อช่วยในการบิดจับเกาะได้ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่ง ทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นนะครับเหตุผลมันมีครับแต่ว่าเดี๋ยวไปติดตามกันในนิตยสาร Riding อีกทีแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและติดตามผลงานของเราต่อไปรับรองว่าจะมีอะไรเด็ดๆมานำเสนอกันอีกแน่นอนอันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I, I said D J, turn the music up and send another round over to my cup. I wanna feel it. I wanna feel it. D J.